สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง AristoToey นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เหตุการณ์มันเริ่มต้นจากที่ผมนั้นตื่นมาตอนกลางดึกเพราะกระหายน้ำนั่นเอง เลยมาเปิดน้ำกินในตู้เย็นเพื่อดับกระหาย และในระหว่างนั้นผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับมาจากกรงเจ้าอาแปะกับเจ้าอาปังนะครับผมก็เลยกลัวว่าน้องจะเป็นอะไรเลยรีบเปิดไฟดู ภาพที่ผมเห็นนั้นเป็นภาพเดียวกับที่เพื่อนๆนั้นเห็นเลยละครับ เจ้าอาแปะนะครับกำลังโล้สำเภาเมียตนเองอยู่นั่นเอง ไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้าเด็กน้อยในวันนั้นนะครับสามารถกินตับเมียตนเองได้แล้วนะครับในวันนี้จากที่ประคบประงมอยู่หลายเดือน สภาพดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเจ้าอาแปะนั้นแข็งแรงขนาดไหน ผมจึงรีบอัดวิดีโอมาเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆนั้น ได้ศึกษาว่าการผสมพันธุ์ของชูการ์นั้นมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบางทีผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็เลยไปลองหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆลองดูนะครับและศึกษากันไปพร้อม ๆ กันครับผม เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วงรอบการสืบพันธุ์ของชูการ์ไกลเดอร์ที่เพื่อนๆเลี้ยงนะครับค่อนข้างแตกต่างจากในป่ากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าชูการ์ไกลเดอร์ตามธรรมชาตินั้นจะผสมพันธุ์และมีลูกได้เพียงแค่ปีละ1ครั้งนะครับ แต่ในที่เราเลี้ยงกันในปัจจุบันนี้นะครับที่เลี้ยงตามบ้านนะครับสามารถผสมพันธุ์ได้ทั้งปีนะครับและก็สามารถมีลูกได้ถึง4ข้อกันเลยทีเดียว ความแตกต่างนี้นะครับมาจากการที่มีอยู่ของอาหารและสภาพอากาศที่เสถียรและคงที่ตลอดทั้งปีนั่นเองครับ เมื่อชูการ์ไกลเดอร์เพศเมียนั้นเป็นสัตว์ เขาจะแสดงอาการปั่นป่วนขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆนั้นเลี้ยงชูการ์เพศเมียกับเพศผู้ร่วมกันที่แบบไม่ได้ทำหมันนะครับ การเป็นสัตว์จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับจากการที่เพศผู้นั้นมีความสนใจในตัวเมียทันที ซึ่งสามารถสังเกตได้จากการที่เพศผู้นั้นปีนหลังเพศเมียเลียบริเวณก้นของเพศเมียและตามไปทุกที่นะครับ เมื่อพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้น การผสมพันธุ์มักจะเกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ครับ ชูการ์ไกลเดอร์เพศผู้บางตัวนะครับอาจแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวเวลาผสมพันธุ์และกัดที่หลังของชูการ์เพศเมียนะครับเมื่อขึ้นขี่ได้ และในบางกรณีนะครับผู้เลี้ยงอย่างเราๆเนี่ยครับอาจจะพบว่าชูการ์ไกลเดอร์เพศเมียนั้นจะร้องอย่างมาก และพยายามปีนหนีจากชูการ์ไกลเดอร์เพศผู้นะครับเหมือนเจ้าอาปังเลยนะครับที่ร้องอย่างมากนะครับตอนที่เจออาแปะโลสำเภานะครับผมก็ตกใจกันเลยทีเดียวว่าเป็นอะไรวะต้องรีบเปิดดูเพราะว่าไม่เคยได้ยินกรงนั้นร้องนะครับแต่ตอนอัดคลิปนี่เริ่มเสียงไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะตกใจที่ผมมาถือกล้องแล้วก็เปิดไฟนะครับต่อกันเลยถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับต้องหมั่นสังเกตบ่อยๆนะครับว่ามีบาดแผลตรงหลังหรือลำคอหรือไม่ ถ้าเกิดมีบาดแผลควรแยกกรงแล้วนำมารักษาให้ถูกวิธีนะครับให้แผลหายสนิทก่อน ถ้าหากเพศผู้ยังทำให้เกิดบาดแผลเปิดอีกนะครับควรแยกระยะยาวเลยนะครับจนกว่าที่ขนที่หลังของน้องนั้นจะขึ้นนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาถึง3เดือนกันเลยทีเดียวนะครับค่อยรวมกรงใหม่อีกรอบนะครับ ชูการ์ไกลเดอร์ส่วนมากนะครับมีการผสมพันธุ์อีกรอบหนึ่งภายในไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ลูกของเขานั้นจะออกจากกระเป๋า นี่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกตินะครับสำหรับแม่ที่เลี้ยงลูกที่มีทั้งลูกในกระเป๋าและนอกกระเป๋าในเวลาเดียวกันนะครับแต่ผมนั้นไม่แนะนำแล้วกันนะครับเสี่ยงทำให้แม่นั้นโทรมและก็สารอาหารไม่เพียงพอและอาจทำให้ถึงขั้นกลับไปดาวชูการ์ได้ไวมากขึ้นครับ ชูการ์ไกลเดอร์นะครับมีแนวโน้มที่จะผสมพันธุ์ให้ลูก 1-2 ตัวทุกๆ 3 เดือน หรือมากกว่านั้นนะครับแม่ชูการ์ไกลเดอร์นะครับจะผลิตนมที่เป็นประเภทแตกต่างกันไปสำหรับลูกของเขาที่มีอายุแตกต่างกันนะครับแต่ทั้งนี้เราต้องมั่นใจได้ว่าแม่ชูการ์ไกลเดอร์นั้นรับสารอาหารที่เพียงพอที่จะสามารถให้นมอย่างต่อเนื่องแก่ลูกชูการ์ไกลเดอร์หลายๆตัวได้ครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับก็ต้องขอความกรุณาเล็กๆน้อยๆนะครับกดให้ผมหน่อยนะครับกดให้ผมหน่อย